เลือกสิ่งดีๆ ให้ตัวคุณ Circus Oriental Plus by คุณชายใหญ่ จุดประกายความเปลี่ยนบ่งบอกถึงความเป็นตัวคุณ G Ultimate ที่รักสตูดิโอ Wedding Planner ครบเครื่องเรื่องงานแต่ง สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด แปด ห้า หนึ่ง สอง สาม ครีมกันแดดมาดามเจ สนใจโทร ศูนย์ หก สาม ห้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก สาม
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาพบกับรายการ IPM Entertain ครับ กับผมแอบเชษฐ์สหัสบินกาซิเบนกันอีกครั้งหนึ่งครับ คุณผู้ชมครับ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยผมลองเช็คเสียงครับ ลอง test เสียงดู แล้วก็ warm เสียงเพื่อที่จะไปส่งเสียงร้องในงานคอนเสิร์ตที่จะจัดขึ้นณตอนนี้นั่นเองครับ ซึ่งงานนี้เนี่ยบอกไว้ก่อนเลยครับ เป็นงานคอนเสิร์ตระดับประเทศของทาง A-Time นั่นเองครับ ซึ่งงานในครั้งนี้เนี่ยนำโดยพี่หนุ่ยอำพลลมพูนครับ อ่าพี่กบแท็กซี่ครับอีทวงฟลายก็มาอินโบโดกันก็มีครับสุกัญญามิเกลก็มาครับ งานนี้ครับมากันมากมายกว่า ยี่สิบสาม ชีวิตเลยสำหรับศิลปินร็อกเกอร์เมืองไทยอันดับต้นๆในยุค เก้าสิบ นั่นเองครับ แต่เอาละครับ ภาพบรรยากาศงานจะสนุกสนานขนาดไหนนั้นครับ ไปมันกันเลยครับ Let's Rock Green Concert The Lost Rock Song
เจอเธอเมื่อวันก่อนทำไมไม่ยอมพูดจา น้ำซ้ำไม่มองหน้า เธอก็แวะไป เราเองก็รู้ไอ้ที่เราร้ายมันใช่จะร้ายสักเท่าไหร่ แวะไปอยากเธอนั้นจะโดน ฉันจะคืนกันอย่างไร ไอ้ที่ตอนกันไว้ กันไป
มันไหมล่ะครับคุณผู้ชมครับอ่าเห็นไหมครับว่าศิลปินที่คุณทวินหานั้น มากมายมากกว่า ยี่สิบสาม ชีวิตเลยแหละครับ ซึ่งงานนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าผมเองเนี่ยนะครับก็ มันไม่แพ้กันครับเสียงแหบเสียงแห้งกันไปเลยครับ ผมก็อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยมาอยู่ณจุดเดียวจุดที่ผมยืนอยู่ณที่นี้จริงๆครับเพราะภายในงานจริงนั้นนะครับมันกว่าในทีวีเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยแหละครับ แต่ทว่าครับความสนุกนั้นย่อมมีวันเลิกลาครับสำหรับวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วครับ ขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีเซอร์คัสอ r รนทอมพลัสเจียนเมดที่รักเวดดิ้งสตูดิโอและครีมกันแดดมาดามเจครับ IPM สื่อสร้างสรรค์สังคม ส่งเสริมวัฒนธรรมไทย ผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ